วันนี้พามาดูตลาดน้ำแจมป๋อง ตลาดน้ำไทยลาว มีการขายของ เยอะ แยะเต็มไปหมดเลย มีทั้งส่วนใหญ่จะเป็นอาหารป่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนจากประเทศลาวเอาอาหารป่ามาขาย เป็นของป่าซะส่วนใหญ่ อ่ะ ไปดูกันซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกัน ว่า ของที่เอามาขายนี่มีอะไรบ้างนะ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้น